รีวิวเรื่องบ้านๆกับคุณวอ
สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับในรายการรีวิวเรื่องบ้านๆกับคุณวอนะครับวันนี้อยู่ใน episode แนะนำแบบบ้านสวยนะครับแบบบ้านที่อยู่ตรงหน้าผมนะครับเป็นแบบบ้านมิตรไมตรีของบางกอก House Builder นะครับแบบบ้านมิตรไมตรีเนี่ยนะครับเป็นแบบบ้านสไตล์สามชั้นนะครับซึ่งมีความสวยงามเป็นสไตล์นอร์ดิกนะครับเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศรอบๆบ้านแล้วดูจุดเด่นของแบบบ้านมิตรไมตรีไปพร้อมๆกันครับเชิญครับ แบบบ้านมิตรไมตรีนะครับเป็นแบบบ้านสามชั้นนะครับที่มีดีไซน์รูปลักษณ์สวยงามนะครับที่สำคัญคือมีเสน่ห์ของสถาปัตย์ทรงนอร์ดิกนะครับมีเอกลักษณ์โดดเด่นด้วยหลังคาที่ยกจั่วสูงรูปทรงโมเดิร์นทันสมัยนะครับเป็นแบบบ้านที่เหมาะปลูกสร้างบนที่ดินของคนในเมืองอย่างแท้จริงนะครับซึ่งที่สำคัญคือมีที่ดินจำกัดแล้วปลูกบ้านสามชั้นเนี่ยจะ take เรื่องของฟังก์ชันได้เป็นอย่างดีนะครับด้วยโทนสี earth tone นะครับประดับตกแต่งนะครับร่วมกับระแนงไม้สีน้ำตาลและตกแต่งด้วยวัสดุลายไม้ธรรมชาติได้อย่างกลมกลืนให้ความรู้สึกอบอุ่น และผ่อนคลายกับผู้อยู่อาศัยเป็นอย่างมากนะครับ ในส่วนของชั้นล่างนะครับฟังก์ชันของชั้นล่างเนี่ยมันจะครบครันนะครับด้วยห้องรับแขกห้องนั่งเล่นนะครับห้องอาหาร ส่วนเตรียมอาหารแล้วที่สำคัญนะครับมีครัวไทยแยกส่วนไว้อยู่ด้านหลังของตัวบ้านอันนี้ฟังก์ชันของชั้นหนึ่งเนี่ยนะครับผมถือว่าครบถ้วนสมบูรณ์สำหรับบ้านขนาดพื้นที่จำกัดแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นสองและชั้นสามกันต่อไปครับ สำหรับฟังก์ชันของชั้นสองนะครับชั้นสองเนี่ยจะมีห้องนอนนะครับที่มี walk into closet ทั้งสองห้องนะครับเป็นห้อง master room ของชั้นสองเนี่ยมีขนาดถึง สามสิบเอ็ดจุดห้า ตารางเมตรอีกห้องนอนหนึ่งเนี่ยจะมีขนาด ยี่สิบสี่จุดห้า ตารางเมตรที่สำคัญนะครับทั้งสองห้องแบบที่ผมเรียนไปแล้วว่ามี walk into closet ทั้งสองห้องแล้วก็มีห้องน้ำในตัวทั้งสองห้องแล้วสามารถ take ระเบียงนะครับมีระเบียงในตัวทั้งสองห้องซึ่งถือว่ามีฟังก์ชันการใช้สอยของห้องนอนเนี่ยถือว่าเป็น master master bedroom ได้ทั้งสองห้องทีเดียวนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือตรงกลางระหว่างห้องนอนทั้งสองห้องเนี่ยยังมี multi purpose เป็นลักษณะของห้องอเนกประสงค์นะครับมีพื้นที่อยู่อยู่ถึงสิบแปดตารางเมตรนะครับซึ่งถือว่าครบถ้วนมีฟังก์ชันใช้สอยที่ดีทางลูกค้าเนี่ยถ้าปลูกสร้างบ้านหลังนี้สามารถปรับเปลี่ยนเรื่องของฟังก์ชันได้ตามความพึงพอใจเลยนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นสามกันต่อไปครับ เรามาดูชั้นสามของแบบบ้านมิตรไมตรีนะครับของบางกอก House Builder นะครับชั้นสามเนี่ยเออเราดูฟังก์ชันแล้วเนี่ยมันจะเหมือนเป็น penthouse นะครับเป็นกึ่งเพนท์เฮาส์ของแบบบ้านสามชั้นทีเดียวนะครับ เออชั้นสามเนี่ยจะมีห้องนอนหลักๆอยู่สองห้องนอนนะครับเป็นห้องนอนใหญ่ขนาด สามสิบเอ็ดจุดห้า ตารางเมตรเนี่ยอยู่หนึ่งห้องนอนแล้วก็เป็นห้องนอนขนาด สิบเจ็ดจุดห้า ตารางเมตรอีกหนึ่งห้องนอนนะครับสำหรับ Master Bedroom ห้องนอนใหญ่นะครับของชั้นสามเนี่ยจะมี walk into closet มีห้องน้ำในตัวนะครับมีระเบียงนะครับส่วนอีกห้องนอนหนึ่งนะครับมีห้องน้ำในตัวเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็มีระเบียงด้านหน้าอีกเช่นกัน ที่พิเศษนะครับของเอ่อชั้นสามของแบบบ้านมิตรไมตรีนะครับจะมีห้องอเนกประสงค์นะครับซึ่งมีความเป็นส่วนส่วนตัวอย่างมากนะครับมีขนาดพื้นที่อยู่ที่ สิบสองจุดห้า ตารางเมตรมีระเบียงในตัวทางลูกค้านะครับสามารถปรับเปลี่ยนห้องตัวอเนกประสงค์นี้เป็นห้องนอนก็ได้หรือเป็นห้องทำงานก็ได้นะครับหรือเป็นห้องอื่นๆเป็นห้องพระหรือห้องเก็บสัมภาระอื่นๆก็ได้นะครับที่สำคัญคือตรงตรงกลางเนี่ยจะมีโถงนะครับสำหรับเอ่อเป็นพื้นที่ใช้สอยนะครับสำหรับเป็นพื้นที่เล็กๆถ้าเราจะทำเป็นตัวเพนท์เฮาส์นะครับนี่คือจุดพิเศษของแบบบ้านชั้นสามของบ้านมิตรไมตรีของบางกอก House Builder นะครับเดี๋ยวเราจะพูดภาพรวมของแบบบ้านมิตรไมตรีกันทั้งหลังอีกครั้งหนึ่งนะครับ แบบบ้านมิตรไมตรีของบางกอก House Builder นะครับผมเราสรุปกันภาพรวมนะครับเป็นแบบบ้านสไตล์นอร์ดิกนะครับมีขนาดสี่ห้องนอนห้าห้องน้ำหนึ่งที่จอดรถนะครับสำคัญพื้นที่ใช้สอยเนี่ยค่อนข้างมากครับสามร้อยสิบสองตารางเมตรที่สำคัญคือสามารถปลูกสร้างได้บนที่ดินแค่เจ็ดสิบตารางวาขึ้นไปนะครับนะครับอันนี้ถือว่า มีขนาดพื้นที่ต่อฟังก์ชันที่ดินเนี่ยค่อนข้างจะมีสัดส่วนที่น่าสนใจทีเดียวนะครับผมกำลังจะบอกว่าแบบบ้านมิตรไมตรีเนี่ยเป็นแบบบ้านยอดนิยมของบางกอก House Builder นะครับถ้าสนใจนะครับในแบบบ้านมิตรไมตรีติดต่อ inbox เข้ามานะครับทางบริษัทจะ ติดต่อกับท่านผู้ชมไปทันทีนะครับวันนี้การรีวิวบ้านสวยในสไตล์ของบางกอก House Builder นะครับใน รีวิวเรื่องบ้านๆกับคุณวอคงต้องจบตอนของมิตรไมตรีไปณตอนนี้นะครับแล้วเจอกันในการรีวิวบ้านสวยในตอนอื่นๆต่อไปวันนี้คงต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ถ้าชอบรายการนี้นะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์รวมถึงการกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้นะครับจะได้ไม่พลาดชมและสาระดีๆเกี่ยวกับการสร้างบ้านในตอนต่อๆไปหรือสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ที่ ไลน์ Official Facebook Fanpage หรือโทร ศูนย์ สอง เจ็ด สอง หนึ่ง สาม เก้า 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 แล้วเจอกันอีกครั้งนะครับ